คำว่าเจ้าบ่เข้าใจหรอก มึงบ่เข้าใจดอก สูบ่เข้าใจดอก อันเนี้ยเป็นมุมจากเมืองไทยชนเมียฝรั่งต่างแดน สวัสดีค่ะพี่น้องขา สวัสดีค่ะ คำว่าเจ้าบ่เข้าใจดอก มึงบ่เข้าใจดอก สูบ่เข้าใจดอกนะคะ จากมุมในเมืองไทยทำให้เมียฝรั่งที่เจ็บปวด เพราะคำว่าไม่เข้าใจของเราก็คือการบำรุงบำเรอความอยากนะคะ เนาะ กิเลสในสิ่งต้องการอวดโอ้ หรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างทางเมืองไทย ด้วยแรงเอามากดดันลูกสาวแม่นะคะ พี่สาวน้องสาวที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งในต่างแดน แต่ถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนาะ คำพูดเนี้ยนะคะ มีใครบ้างล่ะ ยายจ๋าขอถามเป็นตัวแทนเลย ของเมียฝรั่งทุกๆคนที่มานั่งคุยกับยายจ๋าเนี่ย ว่ามีใครบ้างล่ะ ว่าครอบครัวเข้าใจ มีอยู่นะ แต่น้อยมาก นั่นคือผู้โชคดีนะ ที่มีครอบครัวที่เข้าใจนะ แล้วยอมรับความเป็นจริง และรู้จักรอ รู้จักให้โอกาส ช่วงเวลาลูกที่ก้าวมาสู้ชีวิตในต่างแดนใหม่ๆ สร้างครอบครัว คำว่าสร้างครอบครัวมันต้องนับหนึ่งไปด้วยกัน ถูกไหม กับสามีภรรยาของเขา ถ้าพ่อแม่เข้าใจ เหมือนกับการแต่งงานที่เมืองไทย การแต่งงานเมืองไทยนะ ได้ค่าสินสอดไป เหมือนซื้อตัวลูกสาวออกไป และพรของพ่อแม่ก็จะบอกเสมอว่า เออ เนาะ ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรนะลูก ให้รักกันนะ ให้ช่วยกันสร้างหลักปักฐาน สร้างครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่คือคำพรที่ว่าทุกคนก้าวมาสร้างครอบครัวจากพ่อแม่ด้วยประเพณีแต่งงาน สวยงามนะคะ มันไม่มีคำผูกมัดลูกนะว่าได้ผัวแล้วจะต้องไปดูแลนะคะ แต่จริงๆในหัวใจจิตสำนึกของทุกคนเนี่ย ถ้าเขาไหวเขาก็ดูแลอยู่ละเนาะ ไม่มีใครทิ้งหรอก ถ้าเขามีความสามารถของเขาเนาะ แต่ทีนี้อ่ะ มาก้าวถึงชีวิตเมียฝรั่งทุกคน ส่วนน้อยเลยนะ ก็จะมีเดี๋ยวนี้สาวๆมีที่ไม่มีลูกมีเต้าไม่เคยแต่งงานมาก่อน ส่วนมากก็จะมีประเภทที่ว่าชีวิตพัง ปัญหาครอบครัวเยอะ ภาระหนี้สินทั้งของตัวเองของพ่อของแม่และลูกต้องเลี้ยงดูถึงได้เดินสายฝอเพื่อเอาชีวิตรอด เพราะเห็นตัวอย่างจากคนอื่น ที่เขาได้มาก่อนยุค 90 สมัยก่อนเขามาสร้างบ้าน เขามาทำนู่นนี่นั่น เฮ้ย นะ จุดเป้าหมายปลายทางอะ ชีวิตวันเนี้ยไม่มีอะไรดีขึ้นที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย คำพูดนี้ตัวยายจ๋าก็เจอเจ้พูดว่าไอ้จ๋า มึงจะอยู่ตรงนั้นทำไม ชีวิตมึงไม่มีอะไรจะเสียเท่าจะเสียละ ลงมา เอาผัวฝรั่ง มีผู้บ่าวไว้ให้ แต่ถ้ามันบ่ได้ก็ลุยงานมันโลดนะคะ นี่คือคำพูดของเจ้ ทีนี้คำพูดของคนอื่นนะ มันเป็นแรงจูงใจ แต่การตัดสินใจมันก็ถอยหลังมาหาเราเช่นกันว่า เออ จริง นะ ถามว่าไปตรงนั้นคนดูถูก สำหรับสมัยก่อนยังรับไม่ได้นะคะเนาะ คนดูถูกแล้วอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นแม่ร้างนะคะผัวทิ้งเลี้ยงลูกเป็นหนี้เป็นสินก็โดนอยู่ถูกอยู่ดี ยิ่งบรรดาหนุ่มๆที่แบบว่ามาแอบคุยเราหน่อยยังไม่ทันถึงกับได้ชอบหรือว่ามาผ่านหน่อยแม่ขวางโลกเลย มายืนหน้าด่าหน้าบ้านเลยนะอันนี้ประสบการณ์ยายจ๋าเองเลยนะว่ามึงของดีของงามมีสาวๆแซ่ๆบ่ผ่านผู้ชายมีมึงสิมามักไอ้ของห้างที่ผ่านผู้ชายมีลูกมีเต้ามาหรือนู่นนี่นั่นเจ็บขนาดไหน นี่ความสัมผัสด้วยตัวเองและหลายคนเชื่อยายจ๋าเชื่อว่าเจอกันมากมายเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือแรงเจ็บคือแรงบันดาลใจคือคำดูถูกนะขอบคุณ มันทำให้เราได้มีสเต็ปก้าว โอกาสของคนตกต่ำหรือว่าคนล้มหรือชีวิตล้มหรือชีวิตพังแล้วยามที่ว่า คู่พังเนี่ยสมัยก่อนมันไม่ค่อยจะมีโอกาสอะไรมากมายนะมันจะต้องตั้งสติและตั้งตัวให้อยู่เป็นตัวตนของตัวเองจนมีเวลาหรือว่าเนื้อคู่เนาะจะเข้ามาเองในแบบนั้นมันก็จะเป็นธรรมดาถ้าถึงคู่ของเราแล้ว นะเขาก็มาหาเองเนาะเขาก็จะไม่ได้รังเกียจตรงนั้นนะคะเนาะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรอแต่สิ่งต้องเจอเนี่ยบอกเลยว่าล้มปั๊บโดนเหยียบก่อนที่เขาจะฉุดมือขึ้นมา ทุกคนเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปัจจัยที่เราก้าวมาพอก้าวมาได้ผัวฝรั่งลูกสาวเริ่มต้น เตรียมนะเร่งเลย เปรียบเทียบเลย อยากได้นู่นนี่นั่นเลยไอ้นี่เป็นมาทั้งชีวิตธกส.นะสารพัดเป็นมาทั้งชีวิต ลูกที่อยู่เมืองไทยสมัยก่อนก็ส่งให้แค่กินกับ หลานที่เลี้ยงนะ อยู่ได้แต่พอได้ผัวฝรั่งลูกได้ผัวฝรั่งเร่งจี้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 ลูกสาวมาได้เพียงแค่ ปีกว่าๆสร้างความอึดอัดทรมานใจให้กับลูกขนาดไหนกดดันเปรียบเทียบ ผลักดันทำให้ลูกรู้สึกแย่ เปรียบเทียบผัวไม่รวยผัวไม่ดีทิ้งสิหาใหม่ให้เหมือนลูกชาวบ้านบุญกุศลกูนะขอใช้ตามตัวหนังสือเลยนะคะบุญกุศลกูนี่คือสิได้แทนนี่นะเนาะ ลูกชาวบ้านเขาได้ผัวฝรั่งเขาได้ที่ให้ที่นะเขาได้บ้านเขาสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อให้แม่เขาซอยพี่ซอยน้องบุญแม่คืออีทอนี่แหละนะบุญแม่ก็ยังดีนะบุญกูนี่สินะกดดันลูกนะคะ เพื่อที่จะ เร่งเนาะและเอาคำไม่ดีมาใส่ลูกคิดดูว่ามันจะตัดรอนหัวใจเขาขนาดไหนกับคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตในต่างแดนแม่เอ๋ย พ่อเอ๋ยพี่เอ๋ยน้องเอ๋ย นะทุกคนเอ๋ยเข้าใจ คนที่ได้ซื้อเมียฝรั่งคนหนึ่งในครอบครัวของเจ้าแดนะคะ ความรู้สึกอยากระบาย มันอัดอั้นมากนะกับตัวเอง เพราะปัญหาในครอบครัวที่หวังเพียงเงินจากเรา ฟังเด้อนะคะ จนบางครั้งท่านเผลอใช้คำพูดทำร้ายจิตใจทั้งด่านะคะ เนาะ ว่าสารพัด ค่าใช้จ่ายทางบ้านนะคะ ทั้งหมดก็เป็นของเรา ดูแลทุกอย่างให้ดีที่สุด และพอนานไปกลายเป็นความเคยชินที่ต้องให้และเรียกร้องเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ บางคนก็สามารถทำงานได้ ก็บ่ยอมทำนะ ตั้งหน้าตั้งตารอเงินผู้เดียวกับชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนเนาะ แต่ทุกคนที่กล่าวถึงเนี่ยก็เป็นคนที่รักในครอบครัวที่เรารักเขานะคะ ที่ยังตัดใจทิ้งไม่ได้เนาะ ตัดใจทิ้งไม่ได้ แต่มันเจ็บปวดในหัวใจกับคำพูดของแม่ผู้มีอุปการะคุณเนี่ย แม่เนี่ย หัวใจแม่เนี่ย ที่ทั้งด่าทั้งแช่งทั้งเจ็บและทั้งเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยนะ แค่มาระบายความรู้สึก แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ ขอความคิดจากแม่ๆทุกคนนะคะ อันนี้มาย้อนคิดเนาะ อันนี้สาวเริ่มต้นใหม่ทุกๆคนนะคะ สาวเริ่มต้นใหม่ทุกๆคน 3 ปี 4 ปี 5 ปี อยู่ในช่วงปรับตัว หนึ่ง ช่วงเราต้องเรียนรู้นะคะ สองนะคะ ช่วงเราต้องยังงานยังไม่ได้ทำเต็มที่ ต้องบอกอย่างนั้น เราต้องตัดตัวเอง อย่าเอาปัญหาเนี่ย ถ้านานไปนะ ไปกดดันผัว รีดเงินผัวนะ เพื่อให้ครอบครัวสบาย ทุกคนสบาย แล้วงอตีนงอมือทั้งครอบครัวรอคนผู้เดียวเนี่ยนะ รอ ถ้าทำแบบนี้ไม่หยุด บอกเลยชีวิตคู่เราพัง เพราะฉะนั้นการปล่อยวางตัดใจ เราต้องถอยหลังมากำหนด แม้จะดุด่าว่าเราไม่ทิ้ง จะให้หมื่นก็แล้วแต่นะคะ ให้เท่าที่เราไหว ผ่อนลงมา อย่าวิ่ง แล้วใช้คำว่าอยากให้ทนทุกคนสบาย ถ้าคำนี้คุณเพิ่งก้าวมา แล้วเราไม่ได้ผัวรวย หรือแม้กับผัวรวยก็ตามเถอะพี่น้องขา มันไม่มีใครมาเลี้ยงครอบครัวเราทั้งตระกูลไปตลอดชีวิตได้ ย้ำ ไม่มี เขาอาจจะให้ได้ในช่วงแรกๆ นะ เราต้องพินิจพิจารณา ไม่ใช่ โอ้ เขาเคยให้ เขาก็ให้ได้ เขาต้องทำในสิ่งที่เขาพูด คนเรายามรักเขาก็รับปาก บางคนเขามีสัจจะเขาทำได้ และเขาก็มี power หรือมีเงินพอนะ แต่บางคนเขาเพราะรักมาก ถ้าไม่ทำ ฝรั่งนะ ถ้าไม่ทำเมียก็จะไม่มาแต่งงานด้วย ทีนี้พอผ่านมาแต่งงานเนาะ มันก็ต้องผ่อนไป เราก็ต้องมาพินิจพิจารณาคนอยู่ข้างๆด้วย เพราะเอาเลยนะ พูดตรงๆเลยนะ ชีวิตเราแก้ไขปัญหาเมืองไทย ให้เมืองไทยสบายด้วยเงินด้วยทองกับทุกๆคนไม่ยอมทำงานทำการนะคะ แต่ชีวิตเราเนี่ยถ้าเกิดปัญหาปั้งตรงเนี้ย ผัวไม่เอาเราทันทีเนี่ยหรือเรายังไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะอยู่ในประเทศเขาได้ หรือยังไม่มีงานหลักค้ำประกันเป็นของตัวเอง เราทุกข์ โดยที่ไม่มีใครมาอุ้มเราได้ นอกจากตัวเองต้องตะเกียกตะกาย นะ ช่วยเหลือตัวเองในต่างแดน เพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้สำหรับสาวรุ่นใหม่ๆจะโดนอะไรก็นิ่ง ทำเท่าที่เราทำได้กำหนดให้ถูกในวันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบากนะคะหนึ่ง save สัดส่วนไว้ให้ support ตัวเอง เพื่อชีวิตตรงนี้มันไม่ตลอดไป สองให้เท่าที่ให้ได้สำคัญคือพ่อกับแม่นั่นคือพระในบ้านนะทดแทนคุณไม่เดือดร้อนเราแน่นอน เอาแค่พอดี 10,000 15,000ถ้าเราไหว อันนี้ไม่เดือดร้อนถ้าเราทำงานเต็มนะ นี่จัดนี่พูดเองแล้วแต่ครอบครัวจะกำหนด แค่นั้น ขาดเขินเกินปล่อยให้อด เก็บเงินอีกก้อนส่วนแยกไว้อีก นะ ไว้ ยามพ่อแม่เจ็บป่วย เพราะเรามีพ่อแม่ที่มีอายุขึ้น ยิ่งถ้าตอนนี้เขายังแข็งแรง เรายิ่งต้อง save 1 ปี 5 ปีนะคะสมมติว่าเราไม่ส่งเงินเดือนดูแล้วแม่พ่อยังไหวปล่อยไปเลย อันนี้พูดจากใจนะ แต่ถ้า 5 ปีกลับไปสมมติว่าเราเก็บเงินได้เยอะเนี่ย เราไปถึงปั๊บโอ้แม่ ฉันซื้อรถเงินสดให้แม่เลย ปลื้มกว่าเยอะกับประเภทส่งก็ส่ง อะ ปัญหาก็ซ่อมเสริมส่งเสริม อะไรก็อยากได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นต้องเลือกอย่าง แล้วก็ต้องพินิจพิจารณาความเป็นจริง นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะทำให้เขาปลื้มได้มากกว่า แต่ประเภทที่ว่าเรียกร้อง หนี้สินต้องไวๆไวๆมันต้องกฎเกณฑ์ด้วยตัวเราสาว ถ้าเราเข้มแข็งพอ อย่าเสียเวลาร้องไห้และเสียใจกับคำพูดที่ทำให้เราเจ็บ เพราะเรารักเขา เรามาตั้งหลัก เข้มแข็งจัดแจง จัดการกับคำว่าเงิน กับคำว่าครอบครัว และก็ตัวเราให้ลงตัว นะ และทุกอย่างจะกลับมาสำหรับสาวๆที่ยังใหม่อยู่หนึ่งเรายังมีแรงที่จะทำงานไปอีกยาวไกลสองงานที่เราทำที่นี่เงินมันได้เยอะ แต่อย่าได้ไปพูดโดยเด็ดขาดว่า โอ้ฉันได้100,000พอลูกได้100,000ปั๊บนี่เมืองไทยหวังแสนเลยนะ ไม่ได้คิดว่าจะบอกให้ลูกได้กินได้อยู่ได้นู่นได้นี่ได้นั่นหักภาษีหรือยังไม่ถามนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้ได้เท่านี้ ก็คือเท่านี้ นะคะนี่คือปัจจัยที่คุณจะเลือกหรือไม่นะความสุข หรือปัญหาเนาะยิ่งให้มากปัญหามันยิ่งใหญ่โต มีเงินเยอะยิ่งคือเขาเรียกว่ายิ่งเยอะปัญหา ถ้าเราจัดแจงไม่เป็น ถ้าทุกคนเป็นนายเราสั่งได้ทุกคนไอ้คนผลิตเงินเพียงผู้เดียว ยังไงเราก็ตาย ตายอย่างเขียด ตายชนิดที่ว่าศพเขาก็ไม่อยากได้เด้ ฟังกันได้บ่ เมียฝรั่งหลายๆ คนที่เล่าสู่กันฟังเนี่ย แม้แต่ศพก็บ่เอา บ่มีเงินสิเอามาเฮ็ดหยัง ตายอยู่ใดก็ฝังอยู่หั่นน่ะ เจ็บบ่คำพูดนี้ออกจากแม่ เนาะ เพราะฉะนั้นพูดให้เจ็บ พูดให้ตื่น พูดให้สำนึก พูดให้นึกถึงเจ้าของ รักคนอื่นรักได้ รักครอบครัวรักได้ ซัพพอร์ตทุกคนซัพพอร์ตได้ อย่าลืมแบ่งเศษส่วนเท่าที่เราไหวเก็บไว้ซัพพอร์ตตัวเอง ช่วงระหว่างชีวิต ไม่รู้จะไปถึงไหน ปลอดภัยไว้ก่อน ยิ่งถ้าบอกว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัว เราล้มไม่ได้ สุขภาพเราก็ต้องดูแล หัวใจเราก็ต้องดูแล กำลังใจถ้าไม่ได้จากครอบครัว เราต้องดึงขึ้นจากตัวเอง แล้วทำมันอย่างภูมิใจ ในแบบที่เรามีความสุข มันจะดีแก่ตัวเรานะคะทุกคน ว่าแล้วก็ไปพี่น้องขา สู้ๆ กันเด้อ ขอเป็นกำลังใจ พินิจพิจารณา คำใดที่ทำเอาไปใช้มีประโยชน์เนาะ ก็เก็บไป คำใดที่รู้สึกว่าบ่ถูกหู ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้จ้า